อื้อหือ ศิธา ทิวารียังคงเต็มไปด้วยกับความหล่อและการดูแลตัวเองอย่างดีท่านแสดงให้เห็นว่าการฝึกออกกำลังกายและรักษาสุขภาพไม่มีวันหมดอายุหลังจากโชว์ร่างกายที่ฟิตและสุขภาพดีในวัย 61 ปี แด๊ดดี้ปุ่นหรือศิธา ทิวารีกลายเป็นที่รู้จักกันในโลกโซเชียลอีกครั้งหลังจากที่บิสฟิสโพสต์ภาพของเขาในโครงการ Project Lean ร่างทอง 3 เดือนพร้อมกับผลลัพธ์ที่น่าทึ่งใจท่านเริ่มต้นการฝึกออกกำลังกายในวัย 60 ปีด้วยอัตราส่วนไขมันที่ลดลงจาก 25% เหลือแค่ 15% และตั้งเป้าหมายที่จะลดต่อไปเพื่อให้ถึง 12% ในเดือนหน้าการฝึกออกกำลังกายของเขาไม่ได้เพียงแค่การลดน้ำหนักแต่เป็นการสร้างร่างกายที่แข็งแรงและมีสุขภาพดี โพสต์นั้นได้รับการตอบรับอย่างดีโดยมีข้อความที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนว่าการดูแลตัวเองไม่มีวันหมดอายุแฟนคลับมากมายก็ได้ชื่นชมว่าท่านในวัย 61 ยังคงดูเหมือนวัยรุ่นกล้ามแข็งแรงและศิกแพกแน่น แต่ทราบหรือไม่ว่าศิธา ทิวารีหรือนาวากาศตรีศิธา ทิวารีเป็นบุตรของมานพทิวารีและหม่อมราชวงศ์จารุวรรณทิวารีเขาเป็นนักบินสูงของกองทัพอากาศที่ขับเครื่องบิน F-5 และ F-16 กว่า 8 ปีก่อนจะเข้าสู่เส้นทางการเมืองและกลายเป็นสสเขตคลองเตยกรุงเทพในพรรคไทยรักไทย แม้จะถูกตัดสิทธิทางการเมืองในปี 2550 แต่ในปี 2565 ท่านกลับมาอีกครั้งในพรรคไทยสร้างไทยและกลายเป็นขวัญใจในโลกโซเชียลภาพลักษณ์ที่อบอุ่นสุภาพและสุขภาพดีของท่านได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายจนถูกเรียกว่าแด๊ดดี้แห่งชาติ การโชว์ร่างกายของท่านในวัย 61 ปีนี้ไม่ได้เพียงแสดงให้เห็นว่าการฝึกออกกำลังกายเป็นเรื่องง่าย แต่ยังเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าการดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรงไปกับวัยแม้วันนี้ท่านอาจจะไม่มีความสัมพันธ์กับการเมืองอีกต่อไปแต่การดูแลสุขภาพของท่านกลับกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจและยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการดูแลสุขภาพและร่างกายไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆที่ทำแค่ไม่กินอาหารที่ไม่ดีแล้วก็พอ มันเป็นการทำงานหนักที่ต้องมีความมุ่งมั่นและความอดทนศิธา ทิวารียืนยันให้เห็นว่าการดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องของวัยหรือเพศมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติชีวิตและรักษาความสมบูรณ์ของร่างกายในแต่ละวัยคุณพร้อมจะเริ่มต้นการดูแลตัวเองและสร้างพลังใหม่ให้กับร่างกายของคุณเหมือนท่านอย่างไร